สวัสดีครับ สืบเนื่องมาจากว่าวันนี้นะครับแฟนนะครับได้สั่งกระทะจากอินเทอร์เน็ตมา1ใบนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับให้ทาย ใบนี้นะครับ ราคา 129 บาท ไม่ได้มาขายกระทะนะครับ แต่ว่ากำลังสงสัยในราคาครับว่าไอ้ราคา129 บาทเนี่ยมันจะใช้ได้จริงไหมครับ ก็คือเนี่ยแกะออกมาก็ถ้าเกิดจับด้วยมือแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยวัสดุมันค่อนข้างโอเคนะครับ และที่สำคัญคือราคา 129 บาท ส่งฟรีด้วยนะครับ นี่นะฮะกระทะตาไดมอนด์นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่ากระทะตาเพชรนะครับ ที่เขากำลังนิยมแล้วก็กำลังรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับผมแฟนผมก็สั่งมาดูจากกระทะดูจากภายนอกเนี่ยวัสดุ แข็งดีนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนี่ครับ มีการเคลือบ non-stick มาอย่างดีนะฮะแล้วก็ด้ามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นด้ามจับพลาสติกที่ทนความร้อนแข็งแรงด้วย ตรงนี้ก็ยึดน็อตมา 3 ตัว ทอดไข่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับทำอาหารโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย เป็นกระทะทรงลึกนะครับ ความกว้าง 32 เซนติเมตรค่อนข้างที่จะน่าใช้เลยครับ เดี๋ยวไปลองใช้ดูกันดีกว่าครับว่าเป็นไง โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองทอดไข่ดาวกันดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะติดกระทะไหมครับผมลองดูเลยนะครับ ไข่ดาวนะครับ ก็ไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะไม่ติดกระทะจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า แต่ว่าในรีวิวเขาบอกว่าไม่ติดกระทะเลยนะครับทำอาหารทุกอย่างไม่ต้องใช้น้ำมันเลย วันนี้ก็ลองมาดูไข่ดาวก่อนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ไม่ติดจริงๆด้วย ดูดิ นี่ครับ นี่คือไข่ดาวแบบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยอ่ะ เฮ้ยโอเคเลย นี่ไข่ดาวแบบไม่ใช้น้ำมันเลย กระทะแม่งอย่างเจ๋ง เดี๋ยวลองไข่เจียวบ้างดีกว่า ลองไข่เจียวกันบ้างนะครับผม คือไข่ดาวเนี่ยมันอาจจะ ไข่เป็นฟอง แต่นี่เดี๋ยวลองไข่แบบ ตีๆบ้างนะครับผม น้ำมันไม่ต้องใส่นะฮะเดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นยังไง เทเข้าไปตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะลองทำแบบว่า ไข่เจียวที่มันเป็นแผ่นๆนะครับ ที่เหมือนเขาทำแบบ ผัดไทยห่อไข่นะครับ จะลองดูว่า มันจะได้ไหมนะครับ
ตอนแรกกูคิดว่าคอมกูติดไวรัส แต่พอกูเช็คดูอะ ไม่ใช่ เห็นข้อมูลในเว็บกันหมดเลยเว้ย ใช่เว้ย เรื่องที่เราบอกว่าโลกเราอะ
ดูนะครับว่าจะติดกระทะไหม
กำลังป่วยหนัก และต้องการการรักษาโดยด่วน เพื่อก่อนที่โลกจะแตก
เฮ้ย
มึงก็รู้ใช่ไหมโลกร้อนเพราะคน
ไข่เจียวก็โอเคนะ ไข่เจียวก็ไม่ติดกระทะเลยนะ
ยิ่งเปิดแอร์ พอยิ่งเปิดแอร์ก็ยิ่งร้อน
เนี่ยครับ ไข่เจียวก็ไม่ติดกระทะเลย
คงจะไม่รู้จบยังไง
เดี๋ยวลองกลับไข่ดู
แล้วก็ได้ยินว่าโลกเรา
ปึ๊บ ปึ๊บ
กำลัง เป็นมะเร็ง
เดี๋ยวนะ ไข่ผมมัน
และเซลล์มะเร็งที่อยู่ในโลก
อย่างนี้ก็ได้ครึ่งแผ่นพอ ปึ๊บนี่
เพราะฉะนั้นเว้ย ต้องช่วยกันคีโมโลกใบนี้ให้ด่วนที่สุด
ไข่เจียวไม่ใช่น้ำมันนะครับ กระทะเขาดีจริงๆ
คือคน
อันนี้คือเป็น พลาสติกแบบกันความร้อนนะครับ จับตรงนี้ยังไม่ร้อนเลยนะครับ
ล้างโลกใช่ไหม
จับตรงนี้ยังไม่ร้อนเลยนะครับเนี่ย ดีไซน์แบบสวยงามมากนะครับ129 บาทนะอันนี้ ไข่ดาวไม่ใช้น้ำมัน แล้วก็ไข่เจียวไม่ใช้น้ำมันนะครับ น่ากินมาก พิสูจน์แล้วนะครับว่าไม่ใช้น้ำมันจริงๆนะครับ
อะไรอีกวะนาทีเดียว
โดยกระทะใบนี้นะครับ กระทะตาเพชรครับ
ไม่จบ
หาซื้อได้นะครับผม แต่ผมไม่ได้ขายกระทะนะครับ ไปหาซื้อกันเอานะฮะ โอเคครับ จบการรีวิวเนาะ
อีก40 วิ ว่านับถอยหลังให้ด้วย
โอเค กินไข่ดาวก่อนนะครับผม